ซื้อโทรศัพท์ใหม่ใน Shopee นะคะ มาดูกันว่า ลูกสาวเขาจะซื้อรุ่นไหน อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เผื่อว่ามีการผิดพลาดนะคะ ถูกรุ่นถูกยี่ห้อที่เราสั่งไหม
นี่นะคะ Redmi ของ Xiaomi สอยมาในราคา 3,300 กว่าบาท
สอยเลยใช่ไหมคะ
300-400 สอยเลย
โอ้โห ถ้าสอยแสดงว่ามันอยู่ที่สูงสิเนี่ย
เพราะมันลดราคา จากเท่าไหร่ 4,000
รุ่นนี้จะใช้ดีไหม พอดีคุณยายสั่งซื้อนะคะ คุณยายบอกว่าจะไปฟังพระสวด
นี่โอ้โห
โอ้โหสวยนะคะคุณยาย
ของยาย
หลานขอแลกได้ไหม
<laughs> ความจุนี่ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ก็ ถ่ายคลิปได้เยอะอยู่ อ่ะกล้องหน้า 13 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้านหรือเปล่า แล้วก็ มองเห็นไหมนั่นน่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมป์อึดมาก ดูได้อะไรบ้าง โอ้ มีเคสแถมมาให้นะคะ
มีที่ชาร์จไหม
อ๋อ ที่ชาร์จก็ต้องมีสิคะ มีเคสแถม
ที่ชาร์จแบตเตอรี่ มันอยู่ในกล่องเมื่อกี้หาไม่เจอ
ยังไม่ได้หาเลย แกะไม่เสร็จ
ตาแม่แม่ถาม นึกว่าไม่มีมา
รุ่นใหม่มันก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ ใหญ่ จะมาเดี๋ยวจะเปิดเครื่องนะคะ เครื่องนี้ได้มาในราคา 3,399 บาท ลดราคาจากเกือบ 5,000 4,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวแกะก่อน ข้างหลัง นี่นะคะ สัมผัสนี่ ดูไม่ก้องแกงเลยอะดูไม่ก้องแกงไม่เหมือนพลาสติกกิ๊กก๊อกอะไรเลย นะใส่เคส เคสก็ดูหนามาก นะคะ ใส่เคสก่อน perfect มาก เดี๋ยว หนึ่ง ติดนี้ออกก่อน อันนี้เขาติดฟิล์มมาให้พร้อมเลยนะคะ แถมฟิล์ม
อืมดีมากเลยเนาะ
กันรอยแล้วก็เคส
ราคาแค่
3,999 บาท อ่ะ นี่ก็เปิดเครื่อง จะมา Redmi ของ Xiaomi เบ็ดเขาให้มา 57% ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ไทย ก็อ่านเงื่อนไขแล้วก็ตกลงตกลง กดตกลง อันนี้เขาก็บอกกรุณาใส่ซิมการ์ดนะคะ แต่ไม่ใส่ซิมการ์ดก็ได้
ของใหม่
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาไปใช้โทร ก็ใช้ต่อ Wi-Fi ก็ได้ อันนี้ต่อ Wi-Fi ก็ใส่ password ไป
มีความจุเท่าไหร่เนี่ย เผื่อจะซื้อมาถ่าย
ความจุ 64 กิกะไบต์ แรม 4 กิก
ก็
รอม 64
ก็คุ้มค่าอยู่เนาะราคา 3,000 กว่าบาท
ใช่
คุณยายซื้อไว้ฟังพระสวด อันเก่านี่ฟังไม่สะใจ เสียงไม่ค่อยดัง
มีให้เลือกประมาณ 3สี
คุณยายก็วัยรุ่นนะ
สีเขียว สี เทา สีอะไรก็ไม่รู้ ลองไป search ดู อันนี้เป็น ชื่อรุ่นอะไรอะ Redmi 9 นะคะ Redmi 9
ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
ไม่แน่ใจประมาณ 4,000 ไม่ถึง 5,000
4,000 กว่า
ใช่
ลดเหลือ 3,399 บาท
ใช่ 3,399
ก็ ก่อนที่จะลดนี่เราต้องซื้อวันไหน
อันนี้ซื้อ Flash Sale Flash Sale ก็คือ จะเป็นโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดขึ้น ราคามันก็จะถูกกว่าปกติ
แล้ว ซื้อในช่วงวันที่ 6/6 เนี่ย
ไม่ได้ซื้อ 6/6 อันนี้ซื้อก่อน เพราะว่ามี Flash Sale ก่อนหน้านั้นก็เลยซื้อ
ลดเยอะ
ใช่
เป็นช่วงโปรโมชั่นของร้านนะคะ ก็ก่อนที่จะซื้อเราก็ต้องดู อันไหนที่คิดว่า คุ้มค่าก็ สั่งซื้อได้นะคะ ไม่ต้องไปเดินตะเวนหาเสียเวลา
ใช่ ถ้าซื้อ ปกติบน ยังไงอะถ้าซื้อปกติแบบออฟไลน์เนาะทั่วๆไปอะตามห้างตามตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะราคาแพงกว่า อันนี้ซื้อ จากบริษัทจากโรงงานของเขาเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าส่งมาจากสมุทรปราการแถวนั้นแหล่งโรงงานค่ะ ส่งตรงจากโรงงานผลิตนะคะ
สั่งซื้อเสร็จก็เวลาแกะของใช้เสร็จต้องเช็ดทำความสะอาดด้วย อะไรนะ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคป่ะ <laughs> บางคนก็กลัวนะคะ มาจากกรุงเทพมาจาก เขตปริมณฑล กลัวเชื้อโควิด นะก็ไม่เป็นไรก็ป้องกันกันไป
นี่ก็ กำลังโหลด สักพักหนึ่ง น่าจะใช้เวลาอยู่ กำลังโหลดแอปต่างๆ ถือว่าช้าไหมเร็วไหม ก็เขาบอกเราแป๊บเดียวนี่เสร็จแล้วหรือเปล่า เนี่ยได้แล้วโอ้โหอย่างกับ iPhone เลยอ่ะ ดูสิแบบเนี้ยมี ดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะ ดูสิเหมือน iPhone XR เลย
ตัวหนังสือใหญ่ไหมยายชอบตัวหนังสือใหญ่
โอ้ยายนี่ยายอ่านออกเหรอ
<laughs>
นี่ ดีอ่ะ
โอ้ ใหญ่มากสะใจดี อยากได้อยากได้อยากได้
ไหนเปิด YouTube สิคะ ไว้ทดสอบเสียง
คุณยายเน้นเสียงและตัวหนังสือใหญ่ๆ
อะไรดี ธรรมะแล้วกัน
โอ้ดังเหมือนอยู่ในวัดเลย เสียงดังดีนะคะ
โอเค
สุดยอด
นี่ โอ้โหลำโพงเนี่ยนะคะ ลำโพง3รู ดี อ่ะ ไหนดูกล้องสิ กล้องหน้าก็ ใสนะคะ นี่
โอ้โห สวยค่ะ ถ่ายรูปให้เป็นนางฟ้าก็ได้ <laughs> โอเค ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือก
ผ่านนะคะราคา 3,000 เศษๆเองโหเชื่อว่าซื้อมาใช้แล้วคุ้มค่ามาก
เหมือนกับ ของบางอย่างเนาะที่ราคาอยู่ที่ 7-8 พันน่ะ เนี่ยกล้องที่ถืออยู่นี่ก็ราคาอยู่ที่
ใช่
8,000 กว่าบาท
อันนี้
รุ่นโบราณละ
คือแบบมันออกใหม่เนาะ มันก็แบบราคามันก็ถูกลง ระบบปฏิบัติการอะไรก็อัปเดต กล้องถ่ายรูปก็ถ่ายแล้วก็ใส่บริ้งมากกว่ารุ่นเก่าๆนะคะถึงแม้ว่าจะถูกกว่าก็ตาม คุ้มค่ามาก
สงสัยจะได้ไปแลกกับคุณยายแล้วเนี่ย
เสี่ยวมี่ เรดมี่ของเสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่นี่โอ้โหขึ้นชื่อเลยออกผลิตภัณฑ์ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แนะนำนะคะไปหาซื้อมาใช้ได้ผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi นี่เขาออกแบรนด์มาหลายตัวมากเลยไม่ว่าจะเป็น Redmi อะไรอะ Poco อะไรอะ ลองไป search ดูผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย
เป็นนางแบบโฆษณาของ Realme เหรอ
Redmi ไม่ใช่ Realme ก็อีกแบรนด์นะคะอย่าเข้าใจผิด Realme นี่
Redmi เหรอ เหรอ เหรอ
น่าจะเป็นลูกของ Oppo แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น
อ๋อ Redmi
Redmi ลูกของ Xiaomi
อ่า อ๋อ อ่ะคุณแม่ก็ไม่ค่อยรู้นะคะ มีเยอะแยะมากมายผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ นะ แล้วแต่ว่า ใครสะดวกซื้ออันไหนเงินใครเยอะก็เลือกซื้อตาม option ต่างๆที่ตัวเองชอบนะคะ ส่วนเงินคุณยายน้อยก็เอาตามน้อย โอเคขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จาก Shopee นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ